ไม่ต้องรอ16วันถูกหวยไม่ต้องรอว่าเฮ้ยทุกวันที่16เฮ้ยทุกวันที่1ไม่ต้องรอค่ะเพราะในระหว่างกว่าจะไปถึงวันนั้นทุกคนคุณจะต้องได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างในระหว่างการเดินทาง วิธีการง่ายนิดเดียวค่ะ ให้คุณหากระปุกบุญอะไรก็ได้ที่อยู่ในบ้านคุณ เป็นกล่องเป็นกระปุกเป็นอะไรก็ได้ เราจงหยอดเหรียญแห่งบุญวันละ9เหรียญบางคนมีมากกว่านั้นอยากมากกว่านั้นรู้สึกอยากหยอดและอยากมีมากกว่านั้นก็วันละ19แต่บางคนนะคะเอาที่สบายๆนะคะหยอดเหรียญบุญ หรือสะสมเหรียญบุญให้ได้วันละ9บาท ทุกคนบางคนบอกว่าแค่9บาทแต่บางคนบอกว่าตั้ง9บาท ใช่ไหมคะ คุณนะคะต้องหยอด9บาทแล้วถ้าวันไหนคุณหาไม่ได้ทุกคนคุณจะหยอด10บาทหรืออะไรบาทก็ได้แต่จิตเราอะค่ะมันจะต้องแบบ9บาท อย่ารู้สึกยากอย่ารู้สึกว่ามันเยอะ อย่ารู้สึกว่าทำไม่ได้หรอกอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าครูบอกคุณว่าอันนี้ถ้านะถ้าครูบอกคุณว่าคุณหยอดวันละ9บาทอะ อนาคตต่อไป คุณอะจะได้แบบโอ้โหทั้งที่คุณอะหยอดเงินในกระปุกของคุณนี่แหละยังไม่ได้ไปทำบุญที่ไหนนะคุณหยอดใส่กระปุกบุญของคุณแต่คุณจะเห็นนะคะว่าเงินมันจะหลั่งไหลมาหาคุณมาจากทิศทางไหนไม่รู้เยอะแยะมากมายให้คุณได้หยอดอย่างน่ามหัศจรรย์นะคะอันนี้ก็ลองนะคะเพราะครูไม่กล้าบอกว่าใช่สิเงิน9บาทมันก็ไม่ได้มากสำหรับครูแต่มันมากสำหรับทุกคนคะเมื่อไหร่ที่เราตั้งใจจะทำอะไรอะค่ะ มนุษย์เราอะค่ะเมื่อเราตั้งใจจะทำอะไรเราต้องมุ่งมั่นตั้งใจแล้วคุณเชื่อครูเหอะไม่ว่าคุณจะทำกิจการอะไรคุณค้าขายอะไรอยู่หรืออะไรก็ตาม มันจะเกิดเงิน9บาทอย่างน่ามหัศจรรย์นะคะเดี๋ยวก็เจอเหรียญ10เดี๋ยวก็เจอแบงค์20เดี๋ยวก็เจอเงินวางไว้ตรงตู้เย็นบ้างแหละตรงเครื่องซักผ้าบ้างแหละเดี๋ยวก็มันจะเกิดปาฏิหาริย์อย่างน่ามหัศจรรย์จากความตั้งใจเพราะฉะนั้นทุกคนคะ หยอดเงินวันละ9บาทแต่ส่วนใหญ่ครูจะหยอดมากกว่านั้นนะคะก็คือ20 100นึงอะไรแล้วแต่เลยแต่ว่า อย่างน้อยต้องไม่ให้ขาด9บาทนะคะเพราะชีวิตคุณจะก้าวหน้าทุกด้านเลยมันจะเกิดจากพลังของเหรียญนะคะทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้าก้าวหน้าอะไรไม่ควรจะได้ก็ได้คนที่ไม่เคยเอาคนที่ยืมเงินคุณไปหายหัวไปหลายปีจะเอาเงินมาคืนคุณ หรืออะไรก็ตามหรือคุณติดเงินใครก็ตามคุณจะร้อนรนแล้ววันหนึ่งคุณจะได้เงินไปคืนเขา อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ลองดูค่ะอย่าเพิ่งเชื่อเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องลองทำไม่ใช่ให้ลองเชื่อนะคะ แล้วหยอดทำไม ฟังให้ดีนะคะหยอดไปเรื่อยๆทุกคนหยอดไปเรื่อยๆนะคะกระปุกนี้เงินเหรียญเนี้ยจะมีพลังเยอะมากเพราะมันเป็นพลังแห่งความตั้งใจเมื่อไหร่ก็ตามฟังคุยดีนะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีบุญกฐินมีบุญผ้าป่ามีบุญสร้างพระมีบุญ ลงทานมีบุญสร้างห้องน้ำ หรือมีบุญอะไรก็ตามทุกคนฟังครูให้ดีสมมุติเนาะคุณอยากร่วมกับคนนี้1,000เฮ้ย ครูจะสร้างพระสมมุตินะคะร่วมกับครู100ดีกว่าสมมุตินะ มีจิตจะร่วมกับครู100มีจิตจะร่วมกับครู300มีจิตจะร่วมกับครู1,000สมมุตินะคะให้คุณนำเหรียญนะคะ9 บาทนะคะมาแปะกับเงินที่คุณจะร่วมแล้วร่วมไปอย่างเงี้ยค่ะต้องมีจิตตั้งต้นก่อนนะแล้วนำเหรียญ9 บาทมาแปะแล้วทำไปอย่างเงี้ยค่ะ ทุกบุญที่คุณอยากทำสมมุติว่าคุณเห็นคนข้างบ้านคุณอะทำผ้าป่าทำกฐินอย่างเงี้ยค่ะคุณอะเห็นแบบเฮ้ยคนนี้จะสร้างพระเฮ้ยข้างบ้านเรามีงานบุญเฮ้ยคนนี้จะบวชลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งใจมากเลยจะช่วย500ตั้งใจมากเลยจะช่วย100ตั้งใจมากเลยจะช่วย1,000มันจิตตั้งต้นเรามีอยู่แล้วแล้วห้ามลืมที่จะไปเอาเหรียญบุญ9 บาทที่เรามีความตั้งใจไปแปะ ทุกคนพลังของการช่วย จะเยอะจะสูงมากจะเป็นพลังบุญนะคะพลังบุญจะหนุนนำคุณน่ะคิดแค่นี้พอเพราะเรามีจิตที่ดีอยากไปร่วมบุญกับเขาแล้ว 1,000 100 500 300ก็แล้วแต่แล้วเอา9 บาทที่คุณหยอดนะคะแบ่งมาแค่9 บาทไปแปะทุกครั้งที่คุณทำบุญมหาเศรษฐีเวลาเขาทำอะไรเขาไม่มาเล่าคุณแบบนี้หรอกเสียเวลา ครูเป็นมหาเศรษฐีระดับไม่รู้กี่ร้อยล้านนะคะทุกคนธุรกิจก็อย่างที่บอก ครูจะไม่เสียเวลามานั่งพูดให้เหนื่อยหรอกแต่ครูกำลังสร้างบุญ บอกคุณตรงนี้ก่อนนะครูกำลังสร้างบุญให้เทพเทวดาประจำตัวครูให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนของครูนะคะเพราะฉะนั้นครูไม่เหนื่อยครูมีความสุข